ดิฉันเดินตามนะคะทุกคน นี่โหกว่าจะมาถึงได้ไกลอยู่เด้อเขานางบอกว่าไม่ไกล บ้านนางไม่ไกลนะคะ ลูกแมว น่ารักมาก เอามาช่วงพาผมมีผมแฟนกันในกูเกสวัสดีนะคะ ก็วันนี้นะคะแอปปอเนี่ยจะเดินทางอีกแล้ว <laughs> เดินทางตลอดไม่ใช่คนเราต้องแบบเดินทางไปบ้างไปเยือนในหลาย ๆ ที่ วันนี้นะคะแอปปอเนี่ยจะพาทุกคนนะคะไปที่แม่วางนะคะอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มุ่งตรงเข้าสู่หมู่บ้านห้วยเกี่ยงนะคะ จะเป็นหมู่บ้านชาวปกากยอหรือกะเหรี่ยงสกอร์นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเดินทางนะคะ ตามสโลแกนแอปปอทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้องไม่ไม่ได้กินไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวแอปปอรอกับข้าวมาก่อนค่ะ และแล้วนะคะ ทุกคนกับข้าวก็มาแล้วนี่โหยได้กินสักทีนะคะปอสั่งไว้ก็คือกะเพราหมูไข่เจียวนะคะอืม ก็จะขอ คลุกข้าวก่อนนะคะ ค่ะทุกคนนี่นะก็มาแล้วโอ้โห พร้อมหิวมากแล้วตอนนี้พร้อมกินอะไรแอปเปิลก็ใส่ไข่เจียวลงไปนะคะ อืม มีความมีความ ก็จะขอกินข้าวก่อนที่จะเดินทางนะคะ <laughs> ไม่อย่างนั้นนี่เลยไม่มีแรง อร่อยมาก ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปอก็จะเดินทางไปกันต่อค่ะ
เดินทางเข้าสู่ตัวอำเภอแม่วางกันค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนเส้นคานคลองเนาะที่กำลังขับตรงไปนะคะ ป้ายแม่วางสันปะตองนะคะ นี่ก็ถึงสี่แยกแม่วางแล้วนะคะ ก็เลี้ยวไปค่ะ Go to แม่วาง ครั้งแรกเลยนะคะที่ไปเยือนอำเภอนี้ เข้ามาเขตแม่วางแล้วค่ะ
ตอนนี้ปอก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือแบบทุ่งนาอยู่ด้านหลังมาพี่ก็เลยขอมาจอดสักหน่อยนะ สวยวิวดีบรรยากาศสวยมาก
มีลำน้ำเล็กๆไหลผ่านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือช่วงฤดูปลูกข้าวแล้วนะคะ บรรยากาศที่ปอนำมาฝากนี้สวยไหมคะ ภาพที่อยู่ตรงหน้านะคะ วิวภูเขาตัดกับวิวทุ่งนานะคะ สดชื่นมากๆเลย ดูวิวทุ่งนาเสร็จนะคะ ก็เดินทางกันต่อค่ะ เส้นทางตรงนี้นะคะก็คือเป็นเส้นทางที่วิวสวยอีกเส้นทางหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าลายล้อมไปด้วยภูเขา มาทางเหนือนะคะ เราก็จะเจอเส้นทางแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ ยิ่งเข้าทางแม่วาง แม่แจ่มอย่างนี้สวยมาก
ทุกคนคะ เนื่องจากว่าฝนตก แอร์ปอกับแม่นะคะ ก็เลยขอพักอยู่ระหว่างทางก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกตอนนี้ยังยังเดินทางไม่ได้ก็เลย ลงมาดูสายน้ำที่แอร์ปอพักข้างทางก็คือแบบลงจอดรถใช่ไหมเฮ้ยได้ยินเสียงแม่สายน้ำเออก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อลงมาดูนี่ก็เป็นลำห้วยนะแต่ว่าไม่รู้ลำห้วยอะไรนะคะ คือบรรยากาศดีมากๆเลยจะบอกให้คือโอ้โห คือธรรมชาติมากๆเลยแถวแม่วางนี่ธรรมชาติมากกว่าแถวบ้านแอร์ปออีกนะจริงๆ สุดยอด ก็คือฝนตกโปรยๆแล้วจ้าตอนนี้ ไปหาไปหาที่ลมดีกว่า
มาฟังเสียงธรรมชาติกันดีกว่าทุกคน ฟังเสียงน้ำไหลนะคะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วปอรู้สึกแบบสดชื่นมากๆเลย เวลาปอไปเที่ยวไหนถ้าได้เจอแบบกับสายน้ำอย่างนี้นะคะปอก็จะขอแวะมาลงมาดูก่อนค่ะ มากันต่อค่ะ ก็มาเจอกับจุดที่จะมีนักท่องเที่ยวมาล่องแพกันเยอะนะคะ ยิ่งช่วงหน้าร้อนแบบนี้เขาจะมาล่องแพกันเยอะมากๆเลยค่ะ จุดตรงนี้นะคะ
ผ่านมานะคะ เจอน้องช้างด้วย น่ารัก อันนี้ก็เป็นปางช้างที่แม่วางนะคะ กำลังกินอ้อย ทุกคนคะก็ผ่านมาก็มาเจอปางช้างนะคะ จะแวะมาให้อาหารน้องช้าง อืมจะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ให้อาหารน้องช้าง มีความแอบกลัวช้างนิดนึง ช้างตัวใหญ่มากโอ้ กินอิ่มหรือยัง กินอิ่มหรือยังลูก สองตัวนี้ แม่ ถ้าจะหิวโหยกินไม่อิ่มนะคะ
ช้างก็เหมือนแอปเปิล
ไม่เมื่อครับ เอีย
นั่นแหละแต่เนี่ยเยอะเนาะ
อืม
อาคารทะเลเดซีเบ ช่องเนซีเบ โอ้โห เดี๋ยวพี่นำทางใช่ไหมคะ
นะพอน้อง
อ่า เดี๋ยวจะให้พี่เขานำทางเข้าไปพี่บอกว่าเข้าไปด้านในได้นะคะ ไม่เคยไม่เคยไม่เคยแบบอยู่ใกล้น้องช้างขนาดนี้นะทุกคน <laughs> เปิดตาเปิดใจไปไม่ไม่ไม่ เราจะไปด้านใน
จะฝันนี้เหรอ
啊，เฮ้ย 快个下去，เฮ้ย这放这边了。啊，这里好来了，这里好来，
เขาไปกัน
呃来。
ว้าวอุ๊ยช้างเดินตามวันนี้ช้างเดินตามนะคะทุกคน เฮ้ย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  หนูทำไมหนูตัวใหญ่จังลูกหนูจะกินกล้วยอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเพิ่งได้ยินเสียงช้าง โอ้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  ใจเย็นๆใจเย็น น้องแตงโมอันนี้น้องอะไรคะ
อันนี้ชายแรง
น้องชาไล อ้าว
ดูสิ
โอ้ ช้างตัวใหญ่มาก ให้แตงโมกินบ้าง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็นี่นะคะปอก็ได้มาเจอน้องช้างนะคะน้องช้างไปละเราไม่มีกล้วยให้น้องแล้วไงน้องน้องบอกว่าเทไม่มีประโยชน์แล้วน้องก็จะไปแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวปอจะเดินทางไปต่อนะคะวันนี้เนี่ยโอ้เป็นอะไรนะได้เจอน้องช้างชื่นใจชื่นใจแบบได้เห็นช้างนะคะ อะไรไม่มีให้กินแล้วมันต้องมากวง
ดูด้วยดูด้วย
โอ้ยน่ารักนะจัง
ไปกันต่อค่ะทุกคนมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านห้วยเกียงนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางไปยังหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็คือแบบเข้าเข้าไปลึกแล้วนะคะ ก็ทางนี้เนี่ยมันจะสามารถไปที่ดอยอินทนนท์ได้นะคะ นี่ก็คือแบบมาล่องแพแม่วางแล้วก็ลวดไปดอยอินทนนท์ต่อนี่คือขับมาทางนี้เลยค่ะ ทุกคนดูทางสิคะ ทางมันจะขึ้นเขาแล้วก็โค้งนะคะ โค้งแบบโค้งเกือบ โค้งไปเลยนี่
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะแอปปอก็ถึงหมู่บ้านห้วยเกียงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนมารับนะคะ เพราะว่าแอปปอไม่รู้ว่า เพื่อนอยู่บ้านหลังไหนทุกคนคือเข้ามาแล้ว อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่บ้านห้วยเกียงนะคะโอ้โห วิวดีไหมคะ นี่โหกว่าจะมาถึงได้ไกลอยู่เด้อเขานางบอกว่าไม่ไกล บ้านนางไม่ไกลนะคะ โอ้โหไกลอยู่สำหรับแอปปอแต่ว่าก็เคลียร์บรรยากาศดีมากเลยที่นี่
หลังจากที่พูดคุยกับเพื่อนเสร็จสรรพนะคะ เพื่อนก็บอกว่าให้ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านเลยค่ะแอปปอนะคะ ก็โอเค มุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านเรือนนะคะ ที่หมู่บ้านห้วยเกียงเนาะก็จะคล้ายๆบ้านแอปปออยู่นะ แต่ว่า จะคล้ายก็ไม่คล้ายนะคะ แต่ก็คล้ายอยู่นั่นแหละ <laughs> เอ้ยแอปปอเห็นเสื้อฟ้าๆเสื้อฟ้าๆใช่ ใช่คนที่จะมารับแอปปอหรือเปล่า
มาแล้วนะคะ
โจอยู่นาอยู่
อ๋อโดอยู่นา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้แล้วเจอแล้วนะคะ บ้านบ้านอยู่ไหนอะต้องไปทางใด ตรงไปเรื่อยๆกับเจ้า ทุกคนคะตอนนี้นะคะแอร์ปอก็ถึงบ้านเพื่อนแอร์ปอแล้วนะคะโอ้โหคือจะบอกว่าบ้านนางบรรยากาศดีมากเลยโห แล้วก็ แล้วก็ อ้า ลูกแมว น่ารักมาก โอ้ยนอน ก็คือเพื่อนบอกว่าที่บ้านน่ะมีแมวเป็นสิบตัวนะคะก็คิดว่านางโม้ไม่นางไม่ได้โม้ค่ะนางพูดความจริงนะคะ โอ้โห มีแต่ลูกแมวทั้งนั้นเลย <laughs> นี่ทุกคน ความน่ารักของเธอนั้นมันเด้งดูดเนี่ยเดินทางมาถึงที่นี่นะคะทุกคนก็ใช้เวลามากเลยแล้วก็ได้เปิดหูเปิดตามากว่าทางแม่วางเนี่ยมาเป็นยังไงนะคะคือแบบโหวิวบรรยากาศดีมากๆเลยก็ไอปอจะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเพราะว่าคลิปนี้ก็จะขอตัวไปพักแต่เพียงเท่านี้โอ้โหบ้านบรรยากาศดีมากเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอปปอด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ก็จะบอกว่า อาหารเหล่านี้นะคะเป็นฝีมือของ พี่หนุ่มสกอร์นะคะ ช่วยเพื่อนปลูกข้าวก่อน ก็ปลูกได้ต้นสองต้น